สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยโอเค
ยืนตามตำแหน่งนะคะ
ถามคุณตำแหน่ง
โยกไปฝั่งโน้น
พี่ปลาหางปลาค่ะนางเงือกค่ะ
พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มอยู่ข้างน้ำตาลน้ำตาลอยู่ข้างพี่มาร์คค่ะ
เนี่ย
ก็ตรงนั้น เอ๊ะหมอต้องเหยียบอะไรเนี่ย
โอเค
อ๋อหนูอยู่ข้างไหน
กรอบไหม
อยู่ข้างไหน
โอเค ชิดชิดกันนิดนึงไหมคะ อ่ะโอเค ได้ไหมได้แล้วนะ โอเคค่ะ center center นักข่าวเป็นสองสาวคนนี้นะ
เป็นผู้ชายครับ เอานะคะอ่ะวันนี้ทุกคนค่ะวันนี้เรื่องการดีชวนแฟนๆคลับมาดูตอนสุดท้ายกันค่ะ
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างความรู้สึกของเรา
เอ่อตื่นเต้นครับตื่นเต้นเพราะว่านี่ก็ผมรู้สึกว่าการถ่ายทำมันใช้เวลานานแต่ว่าพอพอมา on จริงๆเนี่ยมันแค่ระยะเวลาสั้นๆ รู้สึกว่ามันค่อนข้างเร็ว แล้วก็ยังตั้งแบบยังตั้งรับไม่ทันว่าแบบมันกำลังจะจบแล้ว แต่ว่าก็ดีใจที่แบบเออมันดำเนินมาถึงตอนจบ แล้วก็มีแฟนๆคอยติดตามแล้วก็ support อย่างดีครับผม
แถมตัวละครเราแฟนๆก็คือแบบเอาใจช่วย
เอาใจช่วยสุดๆ ใช่ เพราะว่าตัวละครเดย์เนี่ย ผมว่าฝ่าฟันเยอะ ฝ่าฟันเยอะ ฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็ดีที่ว่า
เท่าหมอกเหรอฝ่าฟันเท่าหมอก
เออพี่หมอกน่าจะน่าจะเยอะกว่า <laughs> น่าจะฝ่าฟันเยอะกว่าอ่าใช่ใช่
อ่ะกับพี่หมอแล้วครับเป็นไงวันนี้
ครับก็วันนี้คือรู้สึก รู้สึกว่าใจมันนิ่งมากเลยอ่ะคือแบบรู้สึกว่าเราพร้อมมาเจอทุกคนมาก ๆเลยครับ เพราะว่าแบบตลอดระยะตลอดระยะเวลา สาม เดือนที่ผ่านมาที่ซีรีส์ on จนถึงวันนี้เนี่ย คือรู้สึกว่าทุกคนตั้งตาดูเรามาตั้งแต่ pilot on จนถึงตอนนี้คือ
อ่าใช่
ไม่มีใครทิ้งเราไปไหนเลย คือทุกคนดูตั้งแต่ต้นจนจบ จนถึงวันนี้คือทุกคนเดาเรื่องกันไปแบบเป็นร้อยเป็นพัน
โอ้เยอะมากเยอะมากเยอะจริงๆ
คือ ผมรู้สึกตัวส่วนตัวผมเองผมรู้สึกสนุกมากกับการที่คนดูแบบคนดูคิดว่าเรื่องมันจะจบยังไงครับ ซึ่งวันนี้ครับเราจะได้รู้กันแล้วครับว่าเรื่องเราจะจบกันยังไงนะครับ ก็พร้อมกันทุกคนเลย ผมรอผมรอฟัง react จากทุกคนที่นี่ ปกติเราจะนั่งดู react ผ่าน YouTube
อ่าใช่
อันนี้เราแบบโอ้โหอยากอยากดู react ของทุกคนผ่านแบบเนื้อตาของตัวเองจริงๆอะไรเงี้ย
เป็นยังไงเนาะ
ครับ
แต่จริงๆงานนี้ต้องมีการแบ่งกระดาษทิชชู่ให้กับแฟนๆด้วยนะ เพราะทุกคนน่าจะ
จริงเหรอต้องแบ่งเหรอต้องแบ่งเหรอพี่
เห็นเห็นดูพวกคอมเมนต์มาเนี่ย ทุกคนเสียน้ำตาในทุกๆซีน
ไม่เป็นไรครับ ผมสั่งให้ทีมงานเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
นี่นี่
แสดงว่าตอนจบมันจะเศร้าเหรอคะ
จะตั้งไว้อยู่รอบรอบทุกทุกที่เลย
เออ
ซึ่งเป็น
ล้อเล่นล้อเล่น
เป็นเป็นที่เช็ดน้ำตาที่เราขาย
เอาขาย
เราจะวาง
ขายด้วยเหรอ
เป็น merchandise ขายอยู่ข้างๆให้หมดเลย
โอเค
ร้อนเงินขนาดนั้น
โอเค
อ่ะทำไมคู่นี้ก็คือบอกว่า โอ้โหเรียกว่า
จ้ะ
มามืดนะคะ
เออ
คู่ไหน
ไหน
ไม่มี
ไหนไหนอ่ะ
มีเหรอคะ
มีสิ
เดี๋ยวนะ ดูซีรีส์ปะเนี่ย
ไม่ทุกคนเดาผิด อันนี้พูดเลย อี พี สองทุกคนจะเห็นฉากแต่งงาน ซึ่งงานแต่งงานจริง แล้วผมไปงานแต่งงานจริง แต่เป็นฐานะเพื่อนร่วมงาน ทุกคนเดาผิด อันนี้พูดไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันเสียใจเกิม
อันนี้ spoil นะ
มาแล้ว
เออ
แหวนมา
ไม่มี
ตอนนี้ พี อาร์ หยิกหลังฉันแล้วนะ เกินไปแล้ว
ไม่ไม่มันเล่าไม่ได้มันต้องมาดูพร้อมกัน
ใช่
ว่าจะได้คู่กันไหม
อืม
ครับ
ไม่จริงๆเป็นงั้นปีหนึ่งคู่ที่แบบกระแสตอบรับดีมากๆอะไรคนเชียร์มากๆเลยครับ
ครับ ก็ดี
เป็นยังไงบ้าง
มันก็จะกระจี้ดีครับ เวลาพอดู พอดูคนที่เขาแบบบางทีเราด่ากันอะแล้วเขาไปตัดให้เป็นรักกันได้อะรู้สึกว่าเออก็ดู คือในฐานะนักแสดงร่วมอยากร่วมงานกับผู้กำกับทุกคนนะครับ ที่ตัดต่อคลิปลงแล้วเราอินตาม
เออใช่
ครับ รู้สึกเราเชื่อไปเลย
เฮ้ยในฐานะติ๊กติ๊กคนนึงเนี่ยที่เข้าไปดูเข้าไปดูเนี่ย
อะไรนะ
ติ๊กเลย
ติ๊กติ๊กติ๊กเออเชยยอย
ติ๊กติ๊ก
เออติ๊กติ๊กเออตอกตอกตอกคือเราเราเข้าไปดูแล้วเรายังจิ้นเลย
เออ
อ่ะถ้าถ้าไม่เชื่อคือเปิด feed TikTok คือจะเจอสองคนนี้บ่อยมาก
เอางี้เอาเลี้ยงให้หน่อยอาจจะเอาติ๊กติ๊กตอกตอกหรือติ๊กตอกเพราะไม่เกี่ยวมาสามอัน
อ่ะเก็บหมดเลยเก็บหมดเลยเก็บหมดสามอัน
เราเป็นอ๋อเราเป็นสาววายนี่คู่นี้เลย
อ่ะสุด
อ๋อ
ต้องถามฝั่งน้ำตาลค่ะ เป็นยังไงคะ
ก็จริงๆ คนรอบข้างรวมไปถึงเพื่อนๆที่เป็นเพื่อนสนิทมากๆหรือคุณแม่ก็ถามมาว่าเขาปลื้มเราเหรอลูก ซึ่งอย่างที่มาร์คบอกเลยว่าคือในชีวิตจริงอ่ะหนูตีกันนะเนี่ยสมมติว่ายืนยืนตีกันอยู่เงี้ยเขาก็จะไปใส่เพลงแบบสร้างเรื่องขึ้นมาให้ดูเหมือนแบบว่าหวานฉ่ำเป็นแฟนกันจริงๆ
อืม
ซึ่งหนูเข้าไปดูอย่างแบบอุ้ยเขาเก่งนะเนี่ยเออ
มีอินป่ะมีอินตามป่ะมีอินตามคิดตามไม่ก็ในฐานะคนที่ต้องดูงาน
ไม่ละอินปะล่ะ
นี่เนี่ย
นี่ดูนะ
นี่เนี่ย
ไม่ได้
คือ
ไม่ใช่
อ่ะไปแล้ว
ไม่ได้อิน
อ่ะไปที่น้องฟิล์มดีกว่าน้องฟิล์มเป็นยังไงบ้างกับน้องฟิล์มค่ะ
เป็นไงบ้างเป็นเพื่อนเนาะ
เป็นเพื่อนไงจีจี
โอเค
ลืมไปแล้วว่าเล่น
ก็ดีค่ะ เห็นได้เข้าไปไล่อ่านในแฮชแท็กในเอกก็ เห็นบอกว่าแบบอยากมีเพื่อนแบบจีเยอะอะไรอย่างเงี้ย
สาย support
สาย support
เออเอาแป๊บนึงนะไอโอมหลับยังวะกลัวเห็นน้อง
ให้ให้จีให้จีก่อนเอาให้จีจบก่อน
มันเงียบมันเงียบไปเราใจหาย
เอาไปที่โอม
ครับผม
เป็นไงบ้างคะวันนี้ตอนสุดท้ายแล้ว
ตื่นเต้นครับผมเอาจริงๆก็ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ครับ ถ้าความรู้สึกผมนะ แบบทุกอย่างมันแบบผ่านไปเร็วมากตั้งแต่แบบเวิร์กช็อปทำถ่ายถ่ายเสร็จได้ดูตัวเองในทีวีอะไรอย่างนี้ รู้สึกว่าก็รู้สึกขอบคุณทุกคนเหมือนกันครับที่คอยสนับสนุนรายการแล้วก็ขอบคุณพี่ๆเองด้วยที่เป็นตัวอย่างที่ดีในการทำงาน
พี่คนไหน
ไอโอมตอบดารามากไอโอมตอบเป็นสาระสุดเลย
ไม่ดาราไม่ดาราเออไม่จริงๆทราบมาว่าก่อนที่จะถ่ายทำเรื่องนี้แบบทุกคนทุ่มเทกับบทบทนี้มากๆเลยละครเรื่องนี้มากๆอะไรเงี้ยพอ feedback มันดีขนาดนี้มันหายเหนื่อยอะไรยังไงบ้างอะ
โหก็หายเหนื่อยหายเหนื่อยเลยนะพี่เพราะรู้สึกว่าเราทุ่มทั้งทุ่มเวลาทุ่มทั้งใจลงไป เพราะว่าเรื่องเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเหมือนได้ไปจอยกับครอบครัวมากกว่า มันเหมือนได้ feel แบบอ่ะนี่ก็พี่ผม นี่ก็พี่ผม คือมันมันได้เจอพี่น้องได้ไปเล่นกันเหมือนตอนที่เราอยู่ที่โรงเรียน มันเลยรู้สึกว่าเราผูกพันกับเรื่องนี้มากๆอืมแล้วก็
อืม
ดีใจมากๆที่ทุกคนให้กระแสตอบรับอย่างดีครับ
อืม
แล้วอย่างวันนี้ล่ะ
อย่างวันนี้
แฟนๆจะต้องแบบเขาเรียกมาได้ความพิเศษมีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรยังไงบ้างไหมเออ spoil สักนิดนึงนิดนึง
เอาให้หมอให้หมอ
เอาหมอหมอ
หมอซะหน่อยหมอ
spoil spoil ปัดไปนู่นเลย
โดยโดยส่วนตัวครับขอขอเป็นตัวแทนพูดในฐานะทีมนักแสดงแล้วก็ทีมเบื้องหลังด้วยแล้วกันนะครับ โดยส่วนตัวแล้วก็ทุกทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าทุกๆคนในทีมเบื้องหลังรวมถึงนักแสดงก็คือรู้สึกหายเหนื่อยมากๆ เพราะว่าได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆ มันเป็นเหมือนกับเป็นซีรีส์ที่อาจจะอยู่ในใจของใครหลาย ๆ คนอะไรเงี้ยพวกผมก็ยินดีแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆครับ ส่วนเรื่อง spoil ก็ขออนุญาตผ่านนะครับ
เฮ้ยนิดนึงไม่ได้หรอ
ทำหน้าได้ไหมทำหน้าได้ไหมอ่ะ
อีกนิดนึงก็ได้ดูแล้ว
ผมผมเต้นกับตัวโชว์
นี่นี่เอาเนี่ยให้ให้ให้มาร์ค spoil ดีกว่ากับตอนสุดท้ายของเรา
ตอนสุดท้ายตอนจบซีรีส์ใช่ไหม
อ่า
อย่างที่บอกไปแล้วว่ามันจะข้ามไป เจ็ดสิบ ปีข้างหน้า
อืม
ใช่หมดใช่ก็เรื่องอื่นอาจจะข้าม สิบ
ไม่แล้ว
สิบห้า
แล้วเดย์ยังอยู่ไหม
เดย์อยู่ดิ
โอเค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 
ไม่แล้วพอใจมีลูกไปกี่คนแล้วทั้งนั้น
เฮ้ย
ทีมฟุตบอลอะ
ต้องถามว่าพอใจที่ใครมากกว่า
ไม่รู้ อันนี้ก็ไม่รู้
เออ
ไม่จริงๆ Last Twilight เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่บอกพูดง่ายๆคือเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนาะ
อืม
แบบว่าไม่ค่อยจะมีซีรีส์อย่างนี้สักเท่าไหร่
อืม
ให้พี่เขาขึ้นมา
เออ
คำถามคำถามให้เธอพูดเออ
เป็นซอฟต์พาวเวอร์
ยังไงหมอซอฟต์พาวเวอร์ที่ไหนบ้าง
เคยให้สัมภาษณ์ด้วยว่าแบบมันมันเหมือนเป็นกระบอกเสียงให้กับ
อ่าใช่ใช่
ผู้พิการทางสายตา
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
มีอะไรอยากบอกถึงเขาเลยนะอ่ะคนปกติแล้วก็ผู้พิการสักหน่อย
ก็อยากจะให้พี่ๆหลาย ๆ คนแบบ อยากให้เขาลองเปิดใจเนาะเปิดใจแล้วก็คือผู้พิการทางสายตาเขาก็อาจจะมีความรักได้เหมือนที่เรามีกัน คือผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วเราพอพอเมื่อไหร่ที่เรารักอ่ะเราไม่ต้องไม่ต้องคิดหรอกว่าเขาจะเป็นใคร หรือมาจากไหนมันแค่นั้นเอง ถ้ามันรักก็คือรักครับ แล้วก็มันมันผมว่าเรื่องเนี้ยมันให้เกี่ยวกับความหวังด้วย การไม่ย่อท้อการสู้ต่อไป
อืม
ใช่ครับ
อยากฟังพี่หมออีกสักคนหนึ่ง
พี่หมอ
คือไม่ใช่แค่
ผู้พิการ
คือหมายถึงว่าถ้าเรื่องเนี้ยให้ผมเทียบในมุมมองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คิดว่าไม่ใช่เพียงแค่ผู้พิการทางสายตา ผมแค่อยากให้อยากให้เรื่องเนี้ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของผู้พิการทั้งหมดเลยครับคืออยากให้ประชาชนทั่วไปครับมุมมองมุมมองของคนพิการเป็นแบบรูปแบบใหม่
ครับผม
คือมองว่าเขาก็เป็นคนเหมือนกับเหมือนกับเราทั่วไปเหมือนกัน อย่างเช่นเหมือนตัวละครเดย์ที่เขาต้องการใช้ชีวิตปกติ เขาก็เป็นคนที่ปกติ คนคนหนึ่งที่ปกติที่ไม่ได้ไม่ได้รับไม่ได้ต้องการอะไรพิเศษมากมายนอกจากความเป็นเพื่อนหรือว่าความรักที่ทุกๆคนมอบให้แบบคนหนึ่งคนรักอีกคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ก็อยากให้ทุกคนเป็น กระบอกเสียง ละกันครับ แล้วก็อีกซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งที่ผมเห็นได้จากซีรีส์ก็คือ แล้วก็ขอขอขอบคุณทุกคนเป็นแฟนทุกคนด้วยก็คือการไปตามรอยสถานที่ถ่ายทำ
ใช่ใช่
ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ไปเที่ยวที่ไหนก็ระวังด้วยนะครับ เพราะว่าสถานบางสถานที่บางที่ก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้แรงแล้วก็ต้องใช้กำลังนิดนึงนะครับ ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ถ้าใครไปติดตามซีรีส์นะครับผม
อีกอย่างหนึ่งที่
วันนี้อ่ะไงครับ
อีกอย่างหนึ่งที่คนชมคือเพลงประกอบซีรีส์
เออเพลง
ดีมาก
วันนี้วันนี้จะได้ฟังกันไหมคะ
เดี๋ยวมาร้องเลย
เดี๋ยวมาร์คร้องเอง
มาร้องเลยเหรอ
ทุกคนปิดไลฟ์
ขึ้นบัตรเลย
เป็น เป็นเพลงภาพสุดท้ายและทุกคนจะเห็นและทุกคนจะเห็นผมเป็นภาพสุดท้ายในการ ใช่ก็จะได้เห็นเหมือนกัน ตรงตามคอนเซ็ปต์เพลง
เรารอดูแล้วกัน
เออ
ประตู
ประตูวิเศษเอ้ามีไหมเนี่ยวันนี้
เลยร้องด้วยกัน
มีตอนจบยังไงเปิดแน่นอน
ครับผม
เพราะเราดิวกับทาง ดิวกับทางโดเรมอนมาแล้วว่าจะขอประตูพิเศษ
ใช่เดี๋ยวเรา
โอ้ยพี่หาเงียบเลย
มากเลยนะน้ำตาล
วิเศษไง
ไม่แต่วันนี้ได้มีโชว์มาฝากแฟนๆด้วยอย่างแน่นอน
ครับผม
มีแน่นอน
ครับผม
แล้ว
มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
ครับ
โล่งใจโล่งใจ
ถ้าไงยังไงก็อยากให้พูดถึงเพลงหน่อย ฝากเพลงหน่อยเพราะเห็นเรื่องนี้เรามีหลายเพลงเลยประตูพิเศษเองแล้วก็เพลงเดี่ยวเอง
ครับก็เพลงแรกคือประตูวิเศษที่ปล่อยออกมานะครับ ก็ปล่อยออกมาได้ประมาณ สาม เดือนกว่าแล้วนะครับ ก็ฝากทุกๆคนด้วยก็มีท่าเต้นเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ไปเล่นกันได้นะครับ นะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นเพลงต้องโทษดาว ต้องโทษดาวในเวอร์ชั่น ของผมเองนะครับของหมอกนะครับ ก็ไปฟังกันได้นะครับ แล้วก็มีเอ่อที่อันต่อไปก็คือภาพสุดท้ายของน้องวิลเลียมครับ ก็เป็นเพลงที่ฮิตมากๆ ทุกๆคนรอติดตามกันตั้งแต่ trailer ปล่อยออกมาก็คือจี้ทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี หนักมากว่าเมื่อไหร่จะปล่อยสักที
พี่ถากดแล้วนะ
ครับ
พี่ถากดแล้วนะ
ซึ่งซึ่งพอเพลงปล่อยออกมาก็ได้รับกระแสตอบรับตามคาดก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ก็ตอนนั้นเอ่อผมกับซีได้มีโอกาสไป fan meet ที่มาเก๊าก็คือแฟนคลับต่างประเทศร้องกันได้แล้วด้วยก็รู้สึกแบบ
อ่าใช่ใช่ใช่
รู้สึกดีใจมากๆ รู้สึกดีใจมากๆก็
แต่ไม่
แต่ผมจะคุยกันเราไม่ได้เลย
เออเราก็มีแค่คืบครับ
แค่คืบแค่คืบของสตางค์
ของสตางค์
ใช่
ใช่
แฟน fan meet ที่เวียดนามก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้ไป
ยังยังไม่ได้ไปยังไม่ได้ไปยังไม่ได้ไป
เดี๋ยวมีไปเดี๋ยวเดี๋ยวมีไป
ครับ
อ่า
คุยกันก่อนเราคุยกันก่อนไหม
แล้วก็ต้องโทษดาว เพลงสุดท้ายก็คือต้องโทษดาวของน้องเดย์นั่นเองนะ
ครับผมอืม
หลังจากนี้ซีรีส์มันจบแล้ว สิบสอง อี พี แล้วไปดู ทั้งหมดทั้งมวลได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
สามารถไปย้อนดูได้นะครับที่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ของ YouTube ครับผม ก็จะมีตั้งแต่ อี พี หนึ่ง จนถึง อี พี สิบสอง เลย
เอาใหม่สามารถ
เอาใหม่เอาใหม่
ไปดูย้อนหลังได้ที่
อ๋อสามารถ
ดู จี เอ็ม เอ็ม ที วี
โอเคสามารถไปดูย้อนหลังได้ที่ YouTube ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับ ตั้งแต่ อี พี หนึ่ง จนถึง อี พี สิบสอง เลย แล้วก็ฝากทุกๆเรื่องเลยที่อยู่ใน จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับ
ครับ
โอเคเนาะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอขอสามคำเหรอขอ พี อาร์ กระซิบมาอ่ะ
โอ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
ให้กับตอนจบ
ให้กับให้กับอะไรนะ
มีคอมเมนต์เข้ามาใน
อ่าโอเคโอเคโอเคได้ได้ได้
ให้กับ
ให้แฟนคลับ
ให้กับแฟนคลับ
เออ แต่ละแต่ละคนเนี่ยขอสามคำกับตอนจบหน่อยเริ่มจากโอมก่อนเลยมาเออ
ไม่กับตอนจบใช่ไหมครับ
เออ
รอดูเลยครับ
ว้ายรอด
เกือบแล้ว
พี่หมอ
เจอกันนะ
เออ
โอ้โหงานหินแล้ว
ดีมาก
ยังยังเออฉ่ำสุด
เออฝั่งนี้มีอะไรจะพูดไหมครับ
ๆอ๋ออ๋อ
ครับเอ่อ
เป็นแฟนกัน
อย่าคาดหวัง
เออ
น้ำตาลลูก
หนักแล้วน้ำตาล
มีเซอร์ไพรส์
เออพี่เก็บมาก่อนนะ
ยังโอเคให้กำลังใจก่อน
เหงาเหงา
สามห้าจบแล้วเหรอ
อุ้ยดึงเลยอ่ะดึงเลยฟิล์มดึง
ไอออมออมต่อเลยขอพูดหน่อยเอา
เอาอมจบไม่สิ้นจบเลยเราไปติดตามดูกันได้เนาะ
ครับผม
ครับ
อ่ะขอ insert หน่อยค่ะ
เหนื่อยวันเนี้ย
ไม่เหนื่อยวะ
เดี๋ยว insert เดี๋ยวคนเดียวที่จะเอาไมค์กับโต๊ะออกนะคะ
เราต้องออกเลยไหม เราออกเลย
ได้ได้
ฮัลโหล
น้ำตาลว่างมาว่างไหม